ซึ่งเป็น ยูทูบเบอร์นะครับ นำภาษาอังกฤษมาสอน ให้กับนักเรียนและก็ท่านผู้ชมที่สนใจฟรีนะครับ หน้า 66 นี้นะครับคำสั่งก็คือให้ฟังเพลงนะครับนะ listen จงฟังนะครับ and และ sing ร้องเพลงนะครับให้นักเรียนฟังให้นักเรียนร้องเพลงและก็ให้นักเรียนเต้นรำได้เลยนะครับนะ เอาเป็นว่าตามสะดวกเลย มาฟังเพลงกันเลยครับผม
Students' Book, Unit 6, Lesson 1. Exercise 5. Listen and sing.
I like apples. I like apples. Yes, yes, yes. I like bananas. Yes, yes, yes. I don't like milk. No, no, no. I don't like cake. No, no, no. I like apples. Yes, yes, yes. I like bananas. Yes, yes, yes. I don't like milk. No, no, no. I don't like cake. No, no, no.
โอเคนะครับนะน่าเต้นนะครับนะสำหรับเด็กๆเพลงนะครับ คุณครูพี่นันแปลให้นะครับชื่อเพลงชื่อว่าฉันไม่ชอบแอปเปิลนะครับนะหรือฉันไม่ชอบแอปเปิลนะครับถ้าพูดเป็นภาษาไทย ก่อนเนื้อเพลงนะครับฉันชอบแอปเปิลนะครับใช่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 เลยนะครับนะฉันชอบแอปเปิล I like bananas นะครับฉันชอบกล้วยนะครับใช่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 เลยนะครับฉันชอบกล้วย I don't like milk ฉันไม่ชอบนมนะครับคือไม่ชอบดื่มนมนั่นเองนะครับนะไม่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 ฉันไม่ชอบดื่มนมเอาซะเลยฉันไม่ชอบ เค้กนะครับผมไม่ไม่ไม่ฉันไม่ชอบเค้กแปลประมาณนั้นเองนะครับผม จบนะครับนะหน้าที่ 66 ไปต่อหน้าที่ 67 เลยครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.